คนเราเนี่ยเกิดมาทำไม ท่านผู้ฟังเคย สงสัยไหมว่าเราเกิดมาทำไม อันนี้แหละมันก็เป็นคำถามที่ท้าทายนะ ซึ่งอันที่จริงเนี่ยหลายคนตอบได้เกิดมาเพื่อจะมีความสุข เกิดมาเพื่อจะให้ได้ดังใจปรารถนา เกิดมาเพื่อเที่ยวเพื่อเล่นคำตอบมีมากมาย แล้วแต่ความเข้าใจของเรา แต่มีคำตอบคำตอบหนึ่งตอบแล้วเนี่ยมันทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมา คนเราเกิดมาทำไม เราก็เกิดมาเพื่อว่า จะทำตน ให้พ้นไปเสียจากความทุกข์เกิดมาเพื่อความไม่มีทุกข์ หรือจะตอบให้เก๋อย่างหนึ่งก็ว่าเกิดมาเพื่อที่จะไม่เกิด หรือเกิดมาเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์ อันนี้ถือว่าเป็นคำตอบที่ ยากที่จะปฏิบัติได้ แต่อย่างไรก็ตาม อันนั้นก็คือ เป้าหมายของการใช้ชีวิต ว่าเกิดมา เพื่อทำตนให้พ้นไปจากความทุกข์อันนี้เป็นเป้าหมาย ซึ่งไม่มีใครต้องการความทุกข์เราต้องการความสุข แต่ถ้าเรา เอาความทุกข์ออกจากจิตใจเสียได้เมื่อไหร่แล้วก็ เราก็จะมีความสุขไปเอง ความสุขอย่างเงี้ย เป็นความสุขที่สงบเย็น เป็นความสุข ที่เกิดจากจิตไม่มีกิเลส ถือว่าเป็นความสุขสูงสุดเลย ความสุขสูงสุดนั่นก็คือความสุขที่จิตไม่มีกิเลส แต่ถ้าหากว่าเรา ยังดำเนินชีวิตในแต่ละวันเนี่ยยังมีความทุกข์อยู่ ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ เรามีความทุกข์ เราก็มีวิธีการออกจากทุกข์ได้เหมือนกัน ตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา อย่างเช่นว่า สิ่งหนึ่งที่ ทุกคนเนี่ยไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ สิ่งนั้นก็คือ ความเจ็บไข้ได้ป่วย ทุกๆคนจะต้องมีความเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นเรื่องธรรมดา เรามีความป่วยเป็นธรรมดาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเนี่ย เรามีความตายเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นความเจ็บป่วยหรือความตายเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติทีนี้ถ้าหากว่าเรา เป็นอันจะต้องเผชิญหน้า กับความเจ็บป่วยทางด้านร่างกายเนี่ยเราจะทำยังไงที่จะทำใจไม่ให้ทุกข์ กับความป่วยไข้ทางด้านร่างกายเนี่ย เราจะใช้สติอย่างไรบ้างที่จะเอาชนะความเจ็บไข้ได้ ที่มันทุกข์มาก ก็เพราะว่าเกิดความกลัวนั่นเอง เมื่อมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมักจะมีความกลัวความวิตกกังวล ป่วยทั้งกายป่วยทั้งจิตเลย ร่างกายเจ็บป่วยยังไม่เพียงพอนะใจเรายังเป็นทุกข์ด้วยจิตใจเราป่วยไปด้วยและไม่มีใครช่วยใคร แต่ถ้าเราฝึกเจริญสติอยู่เสมอๆสติเนี่ยสามารถช่วยได้ ช่วยให้ไม่เกิดความกลัว ไม่เกิดความวิตกกังวลทางด้านจิตใจได้ แม้ร่างกายจะเจ็บป่วย บางท่านอาจจะ นึกในใจว่าโอ้ไอ้เรื่องความเจ็บป่วยเนี่ยเราไม่กลัวหรอก เรากลัวตายมากกว่า บางคนบอกว่า ตายไม่กลัวกลัวเจ็บเพราะก่อนจะตายเนี่ยมันต้องเจ็บก่อน แต่บางท่านเนี่ยยิ่งนั่นอีกนะ ตายไม่กลัวเจ็บไม่กลัว กลัวแก่ เคยถามว่าเอ้าทำไมไม่กลัวตายทำไมไม่กลัวเจ็บทำไมกลัวแก่ โธ่พอพูดถึงเรื่องความแก่เนี่ยมันหมดกำลังมันหมดเรี่ยวหมดแรงเลย หมดกำลังใจที่จะมีชีวิตอยู่เลย อันนี้ก็คือทัศนคติแต่ละบุคคลนะ จะกลัวแก่จะกลัวเจ็บหรือจะกลัวตาย ก็สรุปลงที่กลัวทั้งนั้นแหละ เราจะแก้ไข จิตใจเราไม่ให้กลัวได้อย่างไร ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจซะก่อนว่า ความเจ็บป่วยทางร่างกาย มันเป็นเรื่องธรรมดา ทุกชีวิตเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่พ้นหรอกแม้แต่พระพุทธเจ้าเอง ท่านก็ยังมีอาพาธ เป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดา ร่างกายนี่ถ้ามันไม่เจ็บปวดเนี่ยแสดงว่ามันไม่ใช่ร่างกายมันเป็นท่อนไม้ท่อนฟืน เพราะเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดา ที่ถ้าหากว่าเรา จะต้องเผชิญหน้า กับความเจ็บปวดทางร่างกายมีทุกขเวทนาแรงกล้ามีความเจ็บปวดเกิดขึ้น เราจะใช้สติ เอาชนะความเจ็บปวดได้อย่างไร เราเคยฝึกสติอยู่แล้วฝึกเจริญสติอยู่เสมอๆอยู่แล้ว เมื่อความเจ็บปวดเกิดขึ้นเราต้องตั้งสติให้ได้ก่อน ให้รู้เท่าทันในความเจ็บปวดนั้นๆแล้วก็ รู้จักความอดทน ต้องอดทนสักหน่อย แล้วก็ยอมรับ ในสภาพที่เรามีเราเป็นอยู่ว่าเราเจ็บปวดแล้วไม่สบายแล้วยอมรับ กระบวนการทั้ง3อย่างเนี่ยถือว่าเป็นกระบวนการปฏิบัติธรรมแล้วนะ ตั้งสติเนี่ยถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมแล้ว เนี่ยสติเป็นธรรมะ แล้วก็มีความอดทน ความอดทนนี่ก็เป็นคุณธรรมเป็นการปฏิบัติธรรม ขันติคือความอดกลั้น เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสได้ปฏิบัติธรรมแล้วได้สติได้ขันติ แล้วก็ได้การยอมรับในความเจ็บปวดนั้นถ้าเรารู้จักยอมรับได้เท่ากับเป็นการปล่อยวางเลยนะ สิ่งเหล่านี้เป็นการประพฤติธรรมเป็นการปฏิบัติธรรมแล้วเป็นคุณธรรมประจำใจเราแล้ว เสร็จแล้วความเจ็บปวดเนี่ยก็จะลดลงไป แค่เรามีสติมีความอดทนมีการยอมรับ ทุกทางกาย เขาก็จะลดลงไปด้วย ยิ่งถ้าเราไม่มีความกลัวเนี่ย เรายิ่งไม่มีปัญหาเลย ทุกทางกายไม่มีปัญหาเลยถ้าจิตใจไม่กลัวไม่เกิดความกังวล แต่ถ้าหากว่าเรา จะใช้วิธีการสมถะ ฝึกสมถะในขณะที่มีความเจ็บปวดทางร่างกายเราก็ทำได้ เราอาจจะ ใช้ความคิด ว่าอ๋อนี่เจ็บปวดแค่นี้ถ้าเราทนไม่ได้เนี่ย เจ็บปวดตอนจะตายเนี่ยเราจะทนได้ไหม ถ้าเราตายไปความเจ็บปวดนี่ เราต้องตกนรกความเจ็บปวดในนรกนี่หนักกว่านี้นะนึกถึงปฏิปทาของพระพุทธเจ้าสมัยที่ ท่านบำเพ็ญทุกขกริยาท่านมีความทรมานมาก นึกถึงคนที่มีทุกขเวทนามากกว่าเรา สิ่งเหล่านี้น่ะมันช่วยทำให้เรามีกำลังใจ อย่างน้อยเราก็เป็นน้อยกับเขากันแล้วกันทุกขเวทนาเราน้อยกว่าคนอื่นน้อยกว่าพระพุทธเจ้า พระอรหันต์บางรูปเนี่ยกว่าจะบรรลุธรรมได้เนี่ยโอ้เกิดทุกขเวทนามากมาย พระอรหันต์ที่บรรลุธรรมในปากเสือก็มีนะ เราจะได้กำลังใจ หรือเราอาศัยคำบริกรรมช่วยเพื่อบรรเทาความเจ็บปวด อาจจะบริกรรมพุทโธ พุทโธเอาจิตใจจดจ่อไว้ที่ลมหายใจ หายใจเข้าว่าพุทหายใจออกว่าโธ หรือบริกรรมว่าปวดหนอปวดหนอ อาศัยคำบริกรรมเหล่านี้ คือแทนที่เราจะมาหมกมุ่นอยู่กับความเจ็บปวดทางร่างกาย เราเอาจิตไปฝากไว้กับคำบริกรรมซะไปเกาะติดอยู่ที่คำบริกรรมเนี่ย มันก็ลืมความเจ็บปวดได้ชั่วขณะหนึ่ง ทำให้ใจเราเนี่ย แยกออกไปจากความเจ็บปวด ไปทิ้งไว้ที่คำบริกรรมเนี่ยเป็นอารมณ์ของสมถะ มันก็ช่วยได้ ย้ายจุดในการกำหนดนะปวดที่กายเราก็ไปรู้ที่จิต หรือรู้ที่คำบริกรรมเนี่ยถือว่าเป็นการย้ายจุดของทุกขเวทนา อันนี้เป็นวิธีสมถะ เราก็เอามาใช้ได้เพราะถือว่าทำให้เราผ่อนคลายจากความเจ็บปวดลงได้ มีวิธีหนึ่งเนี่ย เป็นวิธีที่ ปฏิบัติแล้วสามารถปล่อยวางไปเลย ความเจ็บปวดนี่เราต้องปล่อยวางนะ ปล่อยวางโดยอาศัยการเจริญสติ การฝึกเจริญสติเนี่ยสามารถปล่อยวางความเจ็บปวดได้ เพียงแต่ เรามีสติ ละลึกรู้ลงไปใน ทุกขเวทนาที่เกิดทางด้านร่างกาย ให้รู้เฉยๆอ๋อรู้มันปวด รู้แบบปล่อยวางอยู่ห่างๆรู้อยู่ห่างรู้อยู่ห่าง อย่าเข้าไปอยู่ในความเจ็บปวด เป็นผู้รู้เป็นผู้ดูในความเจ็บปวดนั้นซะ รู้แบบปล่อยวางปล่อยวางอย่างไร ปล่อยวางก็คือ เราจะไปบังคับ อย่าไปขจัดหรือผลักไส ความเจ็บปวดนั้นๆความเจ็บปวด เขาจะดับหรือไม่ดับ เราก็รู้อยู่เฉยๆปล่อยให้ความเจ็บปวดนั้นเป็นอิสระของเขาแล้วแต่เขา คือทำใจเป็นกลางๆให้รู้ว่า อาการเหล่านั้นเนี่ย มันไม่ใช่เราหรอก เหมือนอย่างเราดูคนที่เขาเจ็บปวดซึ่งไม่ใช่เรา เอาความเจ็บปวดนั้นเป็นคนอื่นซะ แยกเป็นผู้ดูซะ ดูความเจ็บปวดเหมือนดูผู้อื่น เท่ากับเราจะแยกรูปแยกนามนะ แยกจิตออกจากอารมณ์นะ เราจะเห็นว่า ความเจ็บปวดนั่นก็ส่วนหนึ่ง กาย ก็ส่วนหนึ่ง ความปรุงแต่งที่เป็นความกลัววิตกกังวลนั่นก็ส่วนหนึ่ง จิตผู้รู้นี่ก็ส่วนหนึ่ง เราแยกออกมาอย่างนี้แล้วเนี่ย จิตมันจะผ่อนคลาย แล้วก็จะหลุดพ้นออกมาจากความเจ็บปวดได้ทันที แยกด้วยสติสัมปชัญญะ เท่ากับว่า ความเจ็บปวดนั้นมันจะไม่ใช่เราแล้วมันเป็นเรื่องของร่างกายแล้ว แล้วยิ่งเรามีสติมากๆเนี่ยเราจะเห็นความเจ็บปวดนั้นมันไม่เที่ยง บางทีมันก็มากขึ้น แล้วมันก็ค่อยลดไปอย่างเช่นการปวดฟันใช่ไหม ถ้าเราดูความปวดฟันนานๆนะ เราจะเห็นว่าความปวดฟันเนี่ยมันจะปวดมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็รู้แบบดูๆมันปวดมากขึ้นมันเปลี่ยนแปลงแล้ว พอปวดถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันจะลดต่ำลงไป มันไม่เที่ยงหรอกไอ้ความปวดทั้งหลาย ถ้าเราตามดูตามรู้เนี่ยมันจะเกิดปัญญา อ๋อจะรู้ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติของเขานะ ธรรมชาติของกายนะ เราไม่สามารถบังคับบัญชามันได้นะ เพราะฉะนั้น ถ้าว่าเราเกิดความทุกขเวทนาทางร่างกายเกิดความเจ็บปวด เราลองอาศัยสติ ระลึกรู้ลงไปแล้วก็อาศัยความอดทนอาศัยการยอมรับ รู้ดูแบบห่างๆ ดูแบบปล่อยๆวางๆวางใจเป็นกลางๆจิตมันก็จะปล่อยวางแล้วก็พ้นออกมาจากความเจ็บปวดนั้นได้ เพราะฉะนั้น ในตอนนี้ เราอาจจะไม่เกิดทุกขเวทนาแบบนั้น เราก็อย่าประมาทต้องฝึกสติให้มากๆถ้าเราฝึกสติให้มากๆเราก็จะสามารถ เผชิญหน้ากับความเจ็บปวดทางร่างกาย แบบรู้ตัวทั่วพร้อมแล้วก็ปล่อยวางได้ ความเจ็บปวดนั้น มันก็จะไม่ทำให้ใจเราเป็นทุกข์ถ้าก็ว่า เราสามารถเอาชนะ ความเจ็บปวดทางด้านร่างกาย ด้วยสติ